สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ MCOT DOT NET กับผมพีรพล อนุตรโสตหรือโยแวร์นะครับ คอมพิวเตอร์เข้ามาเปลี่ยนแปลงวงการนักออกแบบกันอย่างต่อเนื่องครับ จนเกิดจิตรกรดิจิทัลมากมาย และปีนี้ก็กำลังจะเป็นอีกจุดเปลี่ยนสำคัญครับ ไม่มีนักสร้างสรรค์ออกแบบกราฟิกคนไหนไม่รู้จัก Adobe นะครับ บริษัทนี้เป็นผู้ผลิตซอฟต์แวร์ยอดนิยมทั้ง Photoshop InDesign Illustrator Acrobat หรือว่า Premiere นะครับ แล้วก็อีกสารพัดครับ ล่าสุดสัปดาห์ก่อนมีงานสัมมนาครั้งใหญ่ Adobe Max ครับ เขาประกาศว่าจะเลิกขายซอฟต์แวร์แล้วครับ ซี เอส หก นั้นเป็นรุ่นสุดท้ายครับ ไม่ได้ปิดกิจการนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนให้เป็นการเช่าใช้ซอฟต์แวร์แทนครับ ภายใต้ชื่อบริการ Adobe Creative Cloud จ่ายเป็นรายเดือน จะแยกบางตัวก็ตัวละ หกร้อยถึงเก้าร้อย บาทนะครับ หรือว่าจะเช่าไปทั้งชุดเลยก็ได้เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถือเป็นอีกมาตรการหนึ่งนะครับ ที่จะแก้ปัญหาซอฟต์แวร์เถื่อนได้ดีก็มาติดตามกันนะครับ ในงานยังมีเปิดตัวนวัตกรรมที่น่าสนใจครับ นั่นคือปากกาดิจิตอลที่ชื่อว่า Mighty ครับ เชื่อมบลูทูธใช้วาดรูปลงบนจอแท็บเล็ตได้อย่างง่ายๆ อย่างที่เห็นนี้นะครับ แต่ว่าปากกาก็ไม่แปลกเท่าเจ้านี่ครับ ไม้บรรทัดดิจิตอลชื่อว่านโปเลียน วางแปะบน iPad แล้วตีเส้นตรงๆได้นะครับ แถมยังวาดได้สารพัดรูปทรงตามปุ่มที่มีให้เลือกบนนั้นครับ มีนักกราฟิกชาวไทยหลายท่านเดินทางไปในงานนี้นะครับ และมีคลิปมาฝากแฟนๆ MCOT DOT NET โดยเฉพาะด้วยครับ ไปดูกันครับว่าเห็นของใหม่ๆแล้วเขารู้สึกอย่างไรกันบ้าง
มางาน Adobe Max ครั้งนี้ของพวกเราเป็นครั้งที่ สาม แล้วนะครับ แล้วก็ เห็นการจัดงานครั้งนี้เนี่ยรู้สึกว่าในส่วนเองผมเองเนี่ยผิดหวังพอสมควรนะฮะเพราะว่างานค่อนข้างที่จะเล็กกว่าเดิม มี สาม ส่วนด้วยกันนะฮะส่วนที่ หนึ่ง ก็คือส่วนที่เห็นอยู่นะฮะบริเวณนี้เป็นส่วนที่แสดงสินค้า แล้วก็เป็นส่วนที่ Adobe จัดให้ผู้คนทั่วไปเนี่ยสามารถมาซักถามนะฮะกับคน Adobe เองกับผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็มีการออกแสดงสินค้าของตามร้านทั่วไป ส่วนที่ สอง คือส่วนที่มีงาน Keynote มีอยู่ สอง วันนะครับ วันแรกก็จะเป็นงาน Keynote ใหญ่นะก็คือเป็นพวก Adobe จะมาพูดว่า เทรนด์ของการใช้งานของ Adobe เป็นอย่างไรบ้าง ส่วนวันที่ สอง จะพูดถึงเรื่องความลับนะฮะอนาคตข้างหน้าของ Adobe เป็นยังไงนะครับ โดยที่ดีไซเนอร์เนี่ยสามารถใช้เครื่องมือ Adobe Creative Cloud นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝั่งของ Windows หรือ Macintosh ด้วยการที่ใช้แค่ Account เดียวในการทำงาน แล้วก็มีวิธีการทำงานที่ง่ายขึ้น โดยเฉพาะเรื่อง tool ทางด้านทางเว็บไซต์นะครับ เราสามารถทำงานโดยที่ไม่ต้องใช้โค้ดนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะมาแรงในปีนี้น่าจะเป็น Adobe Muse แล้วก็ในส่วนของที่เป็นของชุดของ Adobe Edge นะครับดีไซเนอร์ควรจะต้องปรับแผนไปเรื่องทางด้านงานออกแบบทางด้านสกรีนมากขึ้น เพราะว่าในคำคำขวัญหรือคำสโลแกนในเสื้อ Adobe มีอยู่ตัวหนึ่งที่เห็นว่าทั้งหมดนี้เราจะมองโลกเนี่ยเป็น อาร์ จี บี นั่นก็คืออาจจะไม่พูดถึงเรื่อง ซี เอ็ม วาย เค แล้วนะครับ
จับตานะครับ คอมพิวเตอร์เคยปฏิวัติโลกศิลปะมาแล้วอย่างไร ตอนนี้คลาวด์และแท็บเล็ตก็กำลังจะปฏิวัติวงการกราฟิกอีกครั้งครับ ช่วงนี้ไปติดตามพาเหรดไอทีครับ
สวัสดีค่ะ น้องแปมเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ Microsoft เตือนภัยมัลแวร์หรือไวรัสตัวใหม่ชื่อ เจ เอส Fabipos A พุ่งเป้าฝังตัวเป็นส่วนขยายหรือ extension ในเบราว์เซอร์ Chrome และ Firefox มีพฤติกรรมแอบใช้ Facebook ไปโพสต์ไปเม้นไปไลค์เอง โดยเจ้าของไม่รู้ตัว ตอนนี้เริ่มระบาดในบราซิล แต่คนไทยอย่าประมาทนะคะ รีบไปตรวจสอบว่าเบราว์เซอร์ที่ใช้มีส่วนขยายแปลกปลอมหรือเปล่าบ่ายวันนี้ กสทช เตรียมเปิดคลิปแถลงข่าวผลการตรวจสอบ iPhone ห้า ที่ระเบิด หลังจากส่งไปตรวจละเอียดที่สหรัฐค่ะ พรุ่งนี้กลับมาติดตามกันนะคะ
ชม MCOT DOT NET ย้อนหลังกันได้ที่ YouTube และเว็บอสมทนะครับ ส่งท้ายกันด้วย ไอ ที เด็ดเช่นเคยครับ สวัสดีครับ นี่คือเกมสนุกๆ บนหน้าเว็บที่ชื่อว่า GeoGuessr dot com เขาจะสุ่มภาพ Google Street View ขึ้นมา แล้วให้คุณปักหมุด ทายว่าอยู่ตรงไหนบนแผนที่โลกด้านขวานี่ครับ ยิ่งทายได้ใกล้ก็ยิ่งคะแนนมาก เล่นตอบได้รอบละ ห้า ข้อนะครับ รวมคะแนนแล้วแชร์มาดูกันเลย